สวัสดีทุกคนนะเจ้าป่าเขย่าโรงนะวันนี้จะมารีวิวหนังไทยที่เพิ่งเข้าใหม่วันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่อง Six Characters มายาพิศวงโดยผู้กำกับหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนะครับหรือหม่อมน้อยผู้กำกับที่เคยกำกับหนังดังๆมากมายนะเช่น ชั่วฟ้าดินสลายนะฮะจันดาราแผลเก่านี่นะครับงานของแกทั้งนั้นเลยนะครับผมของหม่อมน้อยนี่นะครับ ก่อนที่จะไปเข้ารีวิวกันนะครับผมจะเล่าเรื่องย่อนะฮะตามตัวอย่างของหนังนะครับแต่จะไม่เปิดเผยเนื้อหาที่สำคัญ หนังเรื่องนี้นะฮะจะเล่าย้อนมาในยุคทองของสตูดิโอนะครับผมแล้วก็มีการ setting ฉากมีการจัดฉากกันในสตูดิโอนี้ฮะและมีดาราเข้าไปถ่ายทำกันนะครับผมในวันนั้นนะฮะที่ดาราเข้าไปถ่ายเนี่ยก็มีปรากฏการณ์ที่มันประหลาดขึ้นอยู่ๆนะฮะไฟก็ดับใช่ไหมครับผมแล้วก็มีตัวละครนะฮะที่เป็นปริศนานะไม่รู้มาจากไหนไม่มีใครรู้จัก โผล่มา6คนแล้วก็มาเล่าเรื่องราวของตัวเองนะครับผมจนคนกองและผู้กำกับหนังนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องแต่งหรือเรื่องเล่า หรืออะไรยังไงนะครับผมเกิดความสงสัยปริศนาขึ้นในวันนั้นนะครับผมบทสรุปจะเป็นยังไงนะก็ต้องติดตามกันในโรงหนังเท่านั้นนะครับสำหรับ Six Characters มายาพิศวงโดยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนะครับผมโอเคนะ อันนี้จะไปเข้ารีวิวกันเลยนะครับผมรีวิวแบ่งเป็น6ด้านนะครับผมรวมถึงภาพรวมของหนังด้วยนะครับ ด้านที่1นะฮะ คุณภาพงานสร้าง หนังเรื่องนี้นะครับมีคุณภาพงานสร้างที่ดีมากเลยนะครับผม เช่น องค์ประกอบศิลป์ production design costume makeup hairstyle นะครับผม รวมถึงดารานักแสดงด้วยนะครับผม ยังคงมาตรฐานหนังที่หม่อมหลวง พันเทวนพเทวกุลหรือหม่อมน้อยเนี่ยกำกับไว้ได้นะฮะแกยังรักษามาตรฐานได้อยู่นะครับผมไม่ปล่อยผ่านง่ายๆถ้าเกิดคุณดูเรื่องชั่วดินสลายจันดาราแล้วก็แผลเก่าเนี่ยคุณภาพอย่างนั้นเลยนะครับผม costume production design hairstyle การกำกับศิลป์การถ่ายภาพทุกอย่างเลยนะฮะยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับผม คือหม่อมน้อยเนี่ยแกไม่ปล่อยหนังที่ไม่ดีออกมาให้คนดูดูแกมีรสนิยมที่ ต้องใช้เท่านั้นต้องดีเท่านั้นของดีเท่านั้นที่คนดูจะได้ดูนะครับผมก็จริงนะฮะ ผมมาดูมาแล้วยอมรับเลยว่างานปราณีตละเอียดมากเลยนะครับผมโอเคนะ ด้านของคุณภาพงานสร้างนะผมชอบนะครับผม ต่อมานะเป็นด้านของบทหนังและการเล่าเรื่องนะครับ หนังเรื่องนี้นะฮะจะเป็นเอกลักษณ์การเล่าเรื่องแบบไทยเลยนะครับผมมีกลิ่นมีสไตล์ที่ชัดเจนเลยฮะแบบละครไทยเนี่ยแต่ ปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยนี้ไม่เยินเย้อแล้วก็ไม่น้ำเน่าจนเกินไปน้ำเน่าเนี่ยหมายถึงการแสดงของดารานะครับผม มันจะไม่ใช่เป็นเมโลดราม่าที่ต้องเน้น สีหน้าหน้าตาที่เวอร์เกินจริง อันนี้จะลดลงมา แล้วจะลด ไม่ให้เยินเยอะให้มันกระชับกำลังดี คนดูเข้าใจไม่กระชับเกินนะ มีการปูเรื่องที่ ควบคุมเวลาเนื้อหาค่อนข้างจะดีนะครับผมตรงนี้นะ
มาสอนดิฉัน
ครับ
แสดงหรอกค่ะ
คนดูเนี่ยจะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครทั้ง6ตัวปมในอดีตต่างๆนะฮะคนดูจะเข้าใจโดยการเล่าเรื่องที่มันละเมียด ละเอียด แล้วก็สื่อกับอารมณ์คนดูได้อย่างดี connect กับคนดูได้ง่ายๆนะเรื่องนี้เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักครอบครัว นะครับผมแล้วก็เรื่องของกามารมณ์เนี่ย ที่เรื่องของกามารมณ์เนี่ยหม่อมน้อยจะถนัดเรื่องนี้แล้วแกเล่าเนี่ยได้ มีอรรถรส มีรสชาติที่ดีแซ่บนะครับผมเรื่องของกามารมณ์เนี่ยนะ บทสรุปของหนังเนี่ยถือเป็นจุดเด่น แล้วคนดูเดาไม่ออก สอนใจคนดูเป็นอุทาหรณ์นะครับผมบทสรุปผมให้จับตาดูเลยนะฮะการหาที่จบของหนังนะครับผม หนังไทยเรื่องหนึ่งอ่ะควรจะจบแบบนี้ นะฮะผมยกตัวอย่างนะเรื่องนี้นะอย่างนี้นะฮะจบดีแล้วก็จบแบบ คนดูกลับไปคิดคนดูได้อุทาหรณ์สอนใจ แล้วก็คนดูอาจจะบางคนอาจจะปรับตัวอาจจะไม่อยากทำอย่างนั้นเพราะว่าเห็นบทสรุปแล้วเนี่ย มันไม่ได้ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละฮะ หาจุดจบ ที่ลงเจอนะครับผมต่อมานะทีมนักแสดง อันนี้นะเป็น masterpiece นะครับผม <laughs> ผมบอกเลย คือคนที่ดูละครไทยเนี่ยผมอยากให้ดูหนังเรื่องนี้มากเลยอะนะครับผม คุณไปดูการแสดงของดาราระดับแถวหน้าของเมืองไทยนะฮะที่เล่นละครไทยหนังขาวมาแล้วดาราชายนะครับผม มาริโอนะครับผม ดาราหญิงแพนเค้ก แอฟทักษอรแต้ว สุดๆนะครับผมเชือดเฉือนฟาดฟันกันเนี่ยอย่างมันเลยผมให้จับตาดูเลยนะครับผมแพนเค้กนะฮะพลิกบทบาทครั้งใหญ่เลยครั้งสำคัญเลยแล้วผมว่าเธอต้องเข้าคอร์ส acting อ่ะหลายเดือนนะครับผมเล่นอย่างนี้ได้อ่ะ คือเข้าคอร์สแบบพวกดาราฮอลลีวูดเลยนะฮะ พลิกบทบาทเลยคนดูเนี่ยจำไม่ได้เลยครับผมว่าอุ้ยได้ไงวะเล่นอย่างนี้ได้ไงอะไรเงี้ยคือเป็นผู้หญิงที่แบบเจนจัด ในโลกอโคจรมากเลยอ่ะ <laughs> จริงๆนะฮะรู้เลยอ่ะแล้วท่วงท่าไม่ใช่เฉพาะสีหน้าค่าตานะครับผมคำพูดไม่ใช่นะ มันต้องรวมหลายสิ่งหลายอย่างบุคลิก ท่วงท่า การเดิน สีหน้า การพูดแววตาทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะแพนเค้กเขาปรับหมดเลย แล้วก็สวมบทเป็นตัวละครนั้นได้จริงๆเลยผมชื่นชมเลยนะคือผมไปนึกถึงพวกตัวละคร ที่เป็นตำนานของฮอลลีวูดเหมือนกันนะครับผม เช่นตัวของชาร์ลอนสโตนใน Basic Instinct
Charge me with smoking.
นั่นแหละครับคือเย้ายวน มันเป็นศาสตร์นะครับผม คือแพนเค้กอ่ะเขาก็ใช้ศาสตร์นั่นแหละฮะศาสตร์แห่งการเย้ายวนนะครับผม คือโดย ถ้าเกิดของฮอลลีวูดอะก็คือโดยผู้กำกับ
Then I got to like what he did for me.
คนหนึ่ง พอเวอร์เฮเวน <laughs> แต่นี่ไม่ใช่นะฮะ นั่นแหละฮะมันเย้ายวนเหลือเกินแล้วคนดูอ่ะ
Games are fun.
อยากจะดูตลอดเลยคือพอแพนเค้กผมมาเมื่อไหร่นะครับผมซีนนั้นอ่ะเป็นซีนของเธอนะครับผมเธอเป็นนางพญาทุกอย่างเธอครองซีนเลยนะฮะไปดูได้ผมมองว่าเธอเข้าชิงสุพรรณหงส์แน่นะฮะปีหน้าเพราะว่าปีนี้อ่ะ มันไม่ทันนะครับผม มันประกาศผู้เข้าชิงไปละก็ต้องปีหน้านะครับผมนะแล้วอีกคนหนึ่งนะคือแอปทักษะออนนะครับผม อันนี้โคตรพีคเลยอ่ะ คือตอนดราม่าเสียใจเนี่ยพีคมากนะ ดูเป็นธรรมชาติมากเลยอ่ะดูแบบ คร่ำครวญแบบเหมือนคน เสียใจจริงๆอ่ะไม่ใช่ดูแบบ เมคขึ้นมาปลอมขึ้นมามันไม่ใช่อันนี้ดูเหมือนธรรมชาติแห่งการเสียใจจริงๆเลยผมมองว่าแอปอ่ะเขาไม่ค่อยได้เล่นหนังใหญ่นะครับผมเล่นแต่ละครไทยอะไรเงี้ยแต่พอเล่นแล้วเนี่ยโอ้โห ก็สลัดคราบของที่เราเคยเห็นในละครไทยหมดเลยอะนะครับผมของแอปนะ แล้วมีอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ออกมาดีก็คือของรัดเกล้าอมรดิตนะครับผม ตัวขโมยซีนเลยนะฮะตัวนี้ ออกมาทีไรเนี่ยขโมยซีนออกมาไม่เยอะนะฮะออกมาประมาณสัก20นาทีได้ นะแต่ออกมาเมื่อไหร่เนี่ย ขโมยซีนทุกครั้งนะครับสำหรับรัดเกล้าอมรดิตนะฮะผมเป็น เจ้าของห้องเสื้อนะครับผมแล้วก็มีบาร์ลับอยู่ชั้นบนอะไรเงี้ย เป็นบาร์อโคจรอะไรเงี้ยสนุกมากเลยนะฮะต่อมา ความสนุกตามแนวหนังนะครับผม ตรงนี้นะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้มันจะเป็นแนวแบบไทยเนี่ยคือเอาง่ายๆนะฮะ คุณนึกถึงบ้านทรายทองอะนะครับผมบ้านทรายทองนะแต่เนี้ยมันยกระดับมาอีกเกรดหนึ่ง คือเขาจะ ขจัดคราบบางอย่างของบ้านทรายทองออกไปแล้วให้หนังอะมันเล่าเรื่องแบบเป็นสากลมากขึ้น นะครับ เล่าเรื่องสากลไม่แบบตบตีอะไรกันเยอะแยะมันเหมือนกับ ชีวิตจริงๆไงว่ามีเรื่องของการเมือง การเมืองในครอบครัวความบาดหมางต่างๆรักร้าวอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่มันจะไม่มีตบตีอะไรที่มันแบบเป็นละครไทยหลังข่าวมันดู ไม่มีรสนิยมอะไรอย่างเงี้ยหรือการตวาด การพูด ที่มันเชือดเฉือนสีหน้าค่าตาที่มันเกินจริง อันเนี้ยมันจะไม่ใช่นะครับผมมันจะอีกแบบหนึ่ง นะฮะเป็นการเชือดเฉือนแบบในหนัง นี่นะ แล้วก็ที่ทำให้หนังสนุกก็คือ มันซ่อนเงื่อนมันมีเงื่อนงำลึกลับที่คนดูก็เดาไม่ออกนะครับผม คือปมของแต่ละตัวละครเนี่ยมันมีหมดเลยแล้วมีอย่างลึกเลยนะฮะปมของแต่ละตัวละครลึก ลึกแบบ ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นมันดูเป็นเทาๆอ่ะมันดูไม่มีใครเป็นคนดีนะครับผมนี่แหละที่สำคัญตัวละครเลยดูมีมิติมากเลย มันดูมันมีชีวิตขึ้นมานะเพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยในชีวิตจริงๆอ่ะ มันไม่มีใครขาวหมดหรอกครับ มันก็มีด้านเทาด้านมืดนะครับผมด้านดีก็มีนะฮะ แต่ละตัวละครเนี่ยมีครบทุกด้านมันทำให้มันดูมีมิติแล้วมันดูแบบเป็นคนจริงๆขึ้นมานะครับผม นั่นนะครับ บางทีนะเปิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยเรามองว่าเฮ้ยคนนี้แม่งคนขาวแน่ว่ะดีแน่ว่ะ แต่ไม่ใช่นะฮะพอเล่าไปเรื่อยๆเผยปมต่างๆเรื่อยๆเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันเทานี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยฮะ ความสนุกของมันนะครับผม มันก็เหมือนกับที่เขาพูดว่าโลกนี้คือละครนะครับผมก็ใช่ นะครับผมใช่นะฮะแต่เรื่องของความเป็นมิสทรี อันเนี้ยไม่เยอะต้องเล่าก่อนนะฮะไม่ใช่แบบเฮ้ย ลึกลับพิศวงมากแบบ M. Night Shyamalan หรือว่าจอร์แดนพีลไม่ใช่นะ มันเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งเป็นองค์ประกอบเล็กๆเท่านั้นนะครับสำหรับเรื่องของความลึกลับมิสทรี แต่เรื่องที่เขาโฟกัสจริงๆนะประเด็นหลักแกนหลักอ่ะก็คือเรื่องของการตีแผ่ ในสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่นะครับผมแล้วก็บริบท ค่านิยม ในสมัยก่อนของสังคมไทยเนี่ยฮะ นะครับผม มีเรื่องของ เจ้าขุนมูลนายเข้ามาแล้วมีเรื่องของที่อโคจรที่คนใหญ่คนโตไปเที่ยวกันนะครับผม แล้วก็มีการตีแผ่เรื่องที่ซุกเอาไว้เช่นการขายบริการ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเข้ามาเต็มเลยเรื่องของการคบชู้ เรื่องเนี้ยฮะที่มันมีมาอยู่แล้วทั่วโลกนะครับผมเอามาตีแผ่ให้มัน เข้ากับยุคสมัยในสมัยก่อนเรามาเล่าในตอนนี้ แล้วมันยังมีความคลาสสิกอะ
ว่าเป็นเรื่องไม่จริง
นะผมเรื่องพวกเนี้ย
ของเราที่
มันมีความคลาสสิก
เป็นเรื่องจริง
แล้วได้ผู้กำกับ
แต่เราลืมไปว่า
ที่เขาคลาสดีคลาสสิกอยู่แล้วมันทำให้หนังอะมันดูมีคลาสมากเลยมันคลาสสิกอะฮะผม
ของ ไม่ใช่ภาพลักษณ์ตัว
นั่นแหละฮะ จำกัดความง่ายๆคือคลาสสิก
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตรงนี้เลยฮะ
ที่จะต้องมีคุณภาพแน่ๆแล้วก็
ต่อมานะ ความคุ้มค่าตั๋ว
ด้วย
ผมแนะนำเลยนะฮะไปดูในโรงนะฮะเรื่องนี้
ยุคปัจจุบัน คืออะไรคอน
คุ้มจริงนะ
คืออะไรเนี่ยมัน
ถ้าเกิดคุณไม่ชอบ
โอ้โห
เนื้อเรื่องอะไรที่มันซับซ้อนนะมันไม่ใช่ซับซ้อนขนาดนั้นนะ
เกิดขึ้น
มันซับซ้อนแค่ระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็มันก็เฉลยได้อย่างเข้าใจนะครับผม
ว่า อะไร
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะของหนังเรื่องนี้คนดูอ่ะเก็ตใกล้ตัวด้วย
ไม่จริง ไม่เห็น ตรงกันเลย
นะครับผมใกล้ตัวไม่ใช่แบบเรื่องไกลตัวไม่ใช่เรื่องใกล้ตัวเราเนี่ยเรื่องความรักครอบครัว
ภาค
รักร้าวเนี่ยใกล้ตัวมากเลยนะครับผมตรงนี้
ตัดสินใจ ทำภาพยนตร์เรื่องนี้
อีกอย่างที่สำคัญคือทีมนักแสดงนะครับผมที่มาขึ้นจอใหญ่อ่ะ ผมให้ง่ายๆนะฮะดาราระดับแถวหน้านะประมาณสัก5คนน่ะ ของเมืองไทยเลย5คนเนี่ย ยากมากนะฮะที่จะมารวมกันได้อะ ถ้าเกิดไม่ใช่หม่อมน้อยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะฮะที่จะมารวมกันแล้ว ดาราใหญ่ ฝีมือก็ต้องใหญ่ด้วยไงแล้วก็ทำได้จริงๆด้วยนะฮะ มาริโอแพนเค้ก
Artlist.io.
แอปแต้ว พวกนี้ฮะเล่นเชื่อเฉือนแล้วมีซีนเชื่อเฉือนระดับดาราใหญ่เลยนะฮะแพนเค้กกับแต้วอ่ะ โอ้ พูดสีหน้านี่แบบเฉือนคมกันเลย <laughs> เฉือนเลยดูเดือดเลยฮะแต้วกับแพนเค้กอ่ะ คือเหลืออย่างเดียวนะฮะเหลือตบกันนะ
Licensing.
<laughs> เหลืออย่างเดียวเหลือตบกันนะนั่นแหละครับแล้วก็ไอ้มาริโอนะเป็นผู้กำกับอ่ะต้องคอยมาห้ามปรามกันหลายครั้งหลายครานะฮะสำหรับคู่นี้นะครับผมคู่แพนเค้กกับแต้วนะครับผมเดี๋ยวดูได้นะ หนังให้ข้อคิดคนดูนะฮะ ให้นะฮะ เรื่องความรัก ไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะครับ ผลกรรมอ่ะมันอาจตกถึง เด็กๆที่บริสุทธิ์นะครับผม ความรักนะไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะบางทีผลพวงที่ตามมาจากรักร้าวรักอะไรอย่างเงี้ย
Artlist.io.
มันตกมาถึงเด็ก ที่บริสุทธิ์ที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลย อยู่ๆก็ได้รับผลพลอย ได้รับกรรมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมันเป็นเรื่องที่ มันไม่ดีและมันดูเลวร้ายครับผมคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเงี้ยเด็กนะเด็กบริสุทธิ์นี่ฮะเด็กที่ยังเป็นขาวสะอาดเลยอ่ะแต่พวกผู้ใหญ่อ่ะที่ดำที่เทาเนี่ยฮะ ทำเลวทำอะไรไว้แล้วก็ผลกรรมอ่ะตกถึงเด็ก ที่เขายังใสๆอยู่เลยนั่นแหละครับข้อคิดที่ได้ โอเคนะ ภาพรวมนะครับผมชอบเรื่องนี้นะครับผม โอเคดูกันได้นะครับผมหนังไทยที่ดีในปีนี้เรื่องหนึ่งเลย
Music licensing.
นะในเรื่องหนึ่งในปีนี้นะเรื่องนี้นะ แล้วก็ใครเป็นแฟนๆของผู้กำกับหม่อมน้อยนี่ฮะก็ห้ามพลาดเรื่องนี้นะครับผมห้ามพลาด ดีแล้วก็อีกแนวหนึ่งนะครับผม คือหม่อมน้อยเนี่ยแกเสียหายแล้วก็แกพลาดไปจากเรื่องแม่เบี้ย แม่เบี้ยไม่ดีไม่หนุกนะครับผม คือเป็นหนังที่ดูธรรมดาเกินนะครับผม ดูไม่ปราณีตเท่าที่ควรหมดเรื่องแม่เบี้ยนะฮะแต่เรื่องนี้ กลับมาแล้วนะฮะ กลับมาแล้วเรื่องนี้ผมให้นะถ้าเกิดความชอบผมนะ เรื่อง Six Characters เนี่ย ผมชอบเท่าจันดาราเลย ได้เลยฮะจันดาราอย่างเงี้ย แต่ยังเป็นรองพวก แผลเก่าแผลเก่าผมชอบ มาก ถ้าเกิดของผมน้อยนะแผลเก่าผมชอบ เพราะมันมีดราม่าอะไรที่มันเข้มข้น
Licensing.
แต่เรื่องนี้ผมให้เทียบกับจันดารา ได้เลยระดับเดียวกันนะโอเคนะไปดูกันได้นะทั้งเมเจอร์และ SF เข้าแล้วนะครับผมสำหรับเรื่อง Six Characters มายาพิศวงนะครับผมโอเคนะ ใครชอบวิดีโอนี้นะก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับและอย่าลืมนะครับคุณสามารถดูวิดีโอตอนอื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ